ลองมาฟังกันดูนะคะว่าเขาคนนั้นเนาะ อยากมีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ หรือว่าในตอนนี้เนี่ยเขาเอ่อต้องการความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือกับคนอื่นๆนะ เขาพร้อมหรือยังที่จะมีความรักนะคะ The Empress นะ อืม ถ้าเป็นไพ่ The Empress ขึ้นมานี่ ต้องเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ คือคนคนนี้นะคะ เขาต้องการผู้หญิงที่เหมาะสมกับเขานะ คนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ อยากจะดูแล อยากจะ take care ต้องแบบเป็น number one สำหรับเขาได้นะคะ อ่ะ เขามองหา The Empress อยู่นะ แสดงว่าก็คงจะไม่ได้เล่นๆนะ แล้วยังไง โอ้ ราชาถือดาบนะคะ เดี๋ยวขอปิดไว้นะ อืม คิดว่า ถ้าเขาได้เจอนะคะ คนที่เป็น The Empress ให้เขาได้ เขาก็จะเป็นราชาถือดาบ คือมีความชัดเจนไปเลยนะคะ ก็คือจริงจังไปเลย แต่ในตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เขาได้อะยังไม่ใช่สิ่งที่เขาพอใจ หรือว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจนั่นเองนะคะ เขารู้สึกว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ย มัน ล้อเล่นกับเขาอะนะคะ มันเป็นเรื่องที่น่าน้อยใจอะ เขารู้สึกว่า ยังไม่ได้เจอ The Empress ของเขานะคะ แสดงว่าเขาก็ตามหาความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่นะ อ่ะ ขอดูนะคะว่าแล้วตอนนี้เนี่ย เขาได้เจอบ้างหรือยัง The Magician นะคะ คนคนนี้นะค่อนข้างที่จะพบเจอผู้คนหลากหลายนะคะ หลายแบบ ระดับชั้นหลายรูปแบบนะคะ คือถามว่าเจอไหม อาจจะนะคะ อาจจะมีเจอนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มั่นใจ ยังไม่ได้เลือกนะคะว่าเขาต้องการแบบไหนนะคะ คนที่ดีที่สุด คนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขานะคะ เพราะว่ามันเยอะละลานตาไปหมดเลยเนาะ อ่ะ แล้วถ้า เป็นคุณล่ะคะ เขา คิดและรู้สึกยังไง อืม ไพ่สีดาบนะคะ เดี๋ยวขอปิดไว้เนาะ เอ่อ ถามว่ารู้สึกยังไง ตอนนี้เขายังไม่ take action อะไรนะคะ คือเหมือนคุณน่ะอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เขาดูดูอยู่ เขายังไม่เลือก เอ่อ ที่จะทำอะไรนะคะ สี่ดาบมันหมายถึงการพัก การหยุดนะคะ การพักผ่อนอะไรประมาณนี้เนาะ ยังไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมา แต่สองถ้วยบอกว่าเขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ